เอาละครับ สวัสดีครับพบกับผม Fortune Random นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น MC Play Master กันนะครับเวอร์ชัน0.14.0 นะ ก็เป็นเวอร์ชันที่ล้ำลึกเก่ากึกเลยนะครับ มา อันนี้ก็ใช้ mod ด้วยนะครับ โอ้ต้องเอาผู้เล่นให้เทพๆเลยแล้วเลเวล200 นะ มา นะก็จะทำให้เราตัวเราแข็งแกร่งด้วย ต้องใช้ stretch นะครับวันนี้ว่าแอปเลย ต่อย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 มันต่อยกันตาย โอเคฝนตกนะคะท่านผู้ชม ก็อากาศเย็นสบายนะครับ โอเค ฟึบตอนแรกผมลง texture pack แล้วมัน lag มากเลยนะครับ ก็สามารถแอปนี้ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวขอลงกระโดดด้วยดีกว่า นะ ก็เราก็จะมาสู้กับ mod วันนี้เราจะมา review mod กันนะครับ โอเค ฝนตก โอ้ ฝนตกแรงมากเลยครับท่านผู้ชม มันใครฝนตก ก็บอกได้นะครับ ปุ๊บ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  เรากลายเป็นกระต่ายไปแล้ว โอ้ เราเก่งนะครับ โอเค วันนี้เราก็จะมา review mod นะครับ War Machine เอ้ยนั่นมัน Iron Man Machine Gun ฮะ Automatic Machine Gun หลายคนสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับ มันก็จะคือ นี่ครับ Machine Gun เอามาสักหนึ่งอันก็พอ นี่ครับ Machine Gun ครับ นี่แหละครับคือ Machine Gun ฟุบเดี๋ยวเราพาไปดูเจ้านี่กัน วิกระต่ายทะเลทราย เดี๋ยวจะขอจับกระต่ายกันนะครับท่านผู้ชม จับกระต่าย อาหาร ต้องเข้าไปที่อาหารนะครับ ลอง แครอทสัก60เซนเพิ่มมา กระต่ายจ้าอยู่ไหนล่ากระต่าย นะครับเดี๋ยวเพิ่มให้อาหารกินกันฟีด ฟีด โอเคช่างมันครับมา โอเคต้องปรับเวลากันแต่ก่อนอื่นเราเข้าไปดูข้างในนี้กัน ฟึบฟึบฟึบ โอ้ไม่เหมือนในคอมนะครับในคอมมันจะ เดี๋ยวทำให้ตัวไม่หิวก่อน please ก็จะไม่หิวตลอดเวลา มาเราจะทำให้ตัวเราบินได้กันนะแอปนี้ก็เป็นแอปโกงนะครับที่ผมชอบที่สุดเลย นะครับโอ้ปึกไม่ตายนี่ผมเก่ง แครอท นี่ครับแล้วก็ ทำให้เป็นตอนกลางคืนแล้วก็ต้องเปิดมอนด้วย โอเคเปิดมอนสูงสุดแล้วนะ จะปรับให้เป็นตอนกลางคืนแล้วก็ฝนตกแรง เอาฟ้าผ่าแรงๆด้วย เดี๋ยวหาเสก นี่ครับหน้าตา War Machine เอ้ย Machine Gun สับสน Machine Gun ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ Machine Gun มาวางเยอะๆ Machine Gun ต้องมีเยอะๆนะ นี่ครับให้มันตรวจจับ ถ้ามันนะครับตรวจจับแล้วเอามันเจอแล้วครับมันเจอแล้วนี่ครับมันก็จะเป็นแบบนี้ จะยิงใส่นะครับวันนี้ skin ผมแตกต่างนะครับ ก็เสก War Machine สักหนึ่งอีกหนึ่ง War Machine ช่วยด้วย War Machine นะ War Machine War Machine นะ War Machine เดี๋ยว เสริมยา เฮลอูด แอปปี้ ไล่ลามตามเรามาแล้วครับท่านผู้ชม วาง War Machine Gun เอ้ย Machine Gun เร็ว อู Machine Gun ลองเสก เอาโครงกระดูก จิตตัวแล้วก็เพิ่มออกมา ก็จะโดนยิงนะครับ กดหนึ่งที ว้าวช่วยด้วย War Machine Machine Gun หมดอาวุธแล้วครับ Machine Gun โอ้ยตายแล้วโอ้ยตาย นะครับโดนตาย เฮ้อตายแล้ว อัพเลย อัพเลยแล้วก็ เคลียร์มา machine gun เลย machine gun ล็อบบี้กัน ฟึบ ฟึบ night vision ม็อบ เดี๋ยวใส่ ok นะครับมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยรวมแล้วครับรวมแล้ว โอ้แต่ war machine แล้ววาง war machine โอ้ทำไม war machine ไม่ขึ้นอ่ะ ใช้ตาดูว่ามันใช้ได้แค่ทีเดียวอ่ะลืมอ่ะ จะขอลอยกัน ลอยลอยลอย นี่ก็ต้องใช้อันนี้ละ โอ้นี่ครับเลือดจะมาแล้ว ok มาแล้ว มาครับแล้วก็เข้าไปที่ item นะก็ไอเอา machine gun มาอีก64อัน มาฉันไม่ยอมแพ้แกละ war machine จะกลายมาเลยลูกพ่อ ทำไมมันไม่วางอ่ะ machine gun ทำไม machine gun ไม่มา machine gun อยู่นี่ มันอยู่นี่ ok นะครับแล้วก็เข้าไปที่ม็อบ แล้วก็ ลองเลือก เอาซอมบี้เอา แก๊ส7ตัวเพิ่มขึ้นมานะ โอ้โหมันโหดนะมันโหด มาครับแล้วก็เอา war machine วาง ทำไม war machine ไม่ขึ้น ลงไปด้านล่างก่อนคือ Fire Resistant Speed ก็ Speed แล้วก็ ไปโอ้ ฉันมาแล้ว machine gun ไป machine gun machine gun จบ machine gun จบ machine gun ทรยศ จบ machine gun โอ้โหโอ้โหไอ้จบ machine gun มันทรยศนะครับท่านผู้ชม เอาสักครู่เราขอไปทดสอบทำไม machine gun โอเคครับแล้วก็เข้าไปอีกเลยนะครับหลังจากที่เราได้ลง mod War Machine มาแล้วเอ้ย machine gun ทำไมชอบทำสับสนนะ โอ้เสกมันเสกได้มาแต่แรกนะ มายิง machine gun อาจจะ วิสัยทัศน์ไม่ค่อยดีในช่วงกลางวัน เอากลายเป็นชาวบ้านเฉยเลย machine gun กลายเป็นชาวบ้านอ๋อเมื่อกี้มันคงจะ bug แหละมันเสกไม่ค่อยได้หลายตัวมั้ง มา โลกมันอาจจะรับพลังไม่ไหวแล้ว เนี่ยเสกไม่ได้ละเสกได้แค่นี้
ไข่หวาน วันนี้พี่จะไปเที่ยวนะ คงจะไม่ได้กลับบ้าน ยังไงดูแลตัวเองด้วยนะ โอเคค่ะ ใครไม่แชร์อ่ะไข่หวานมีผู้ชายเข้ามาในชีวิต
มันคือชาวบ้านดีๆนี่เองนะครับ
เมื่อกี้มีคนบอกว่าไข่หวานมีผู้ชาย
เอายาแข็งแรงไปใส่ก่อน มาชิกันตายไป2ตัวแล้ว มาเอามาชินกันมาอีกตัวมา นี่ครับมาชินกันมาแล้ว มาชินกัน ทำงานแล้วได้เวลาทำงานแล้วมาชินกัน โอเคก็ประมาณนี้นะครับส่วนอีกมอดที่ผมรีวิวก็คือ นะก็เป็นมอดอันนี้เดี๋ยวขอกินข้าว
ถึงรสชาติแบบนี้มาหลายเดือนแล้ว เนี่ยแต่กลับมา
โอเคนะครับ โอเคนะครับ มา ก็กระโดดขึ้นไปบนยอดเขากัน เพื่อโอเค มาชิมกันก็เสร็จได้แค่นี้นะมั้ง แปลไปไกล
ก็ฉันคิดถึงพวกแกทุกคนก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆแบบนี้ไง ฉันก็ไม่คิดว่ามันจะล้างขนาดนี้นะ
อีกมอดหนึ่งนะครับ จะเป็น ธนูหลายแบบนะ เพิ่ม นี่ครับธนู แล้วมันจะเป็นธนูอีกแบบหนึ่งนะครับส่วนที่ผมใช้นะครับ โอเค นะครับท่านผู้ชม ก็เป็นน้ำที่ผมก็เอาสกินมาจากตรงนี้ด้วย ก็เคยรีวิวไปแล้วแหละ Texture Pack ก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ คืออะไร ก็สวยงาม นะ เดี๋ยวเข้าไปดู Texture Pack กันนะครับก็วันนี้จะมาเล่น Texture Pack ด้วยกันนะครับ ก็จะมีมอดต่างๆ Crush ก็มีสำหรับ เวอร์ชันต่างๆนะครับ มีมอดปืนด้วยนะ นี่ครับปืนลองโดดกันไหม นี่ครับกำลังดาวน์โหลดปืนนะครับ ก็กดใช้ไปเลย มา หากำลังมาแรงนะก็จะมีมอดต่างๆนะ ก็ตีนะ เวลานาฬิกาดังแล้ว โอ้ยสโมกเอ โหซอมบี้ยักษ์ครับจะซอมบี้ยักษ์เลย กลัวไม่เอาอ่ะ นี่ก็มีหลายอย่างนะครับ มีแค่นี้แหละมัด ของมันก็เยอะพอสมควรนะ นี่คือมัดอะไรก็ไม่รู้ โอเคมาเริ่มเล่นกันเลย อ่ะ Crush ก็ไปดูกันเองนะว่ามีอะไรบ้าง ผมแค่จะมารีวิว นะ อันนี้ก็ดีนะ เช็คก่อนอัดหรือเปล่า อัดอยู่หรือเปล่า โอเค อัดอยู่ มาเล่นกัน นี่ครับ เข้าไปดูที่ไอเทม จินเซนโนกัน นี่ครับ machine gun วาง O M M16 นะครับ เพิ่มนี่ครับ M16 มา ซูมกันเดี๋ยวหาอะไรยิงกัน ยิงไก่ยิงไก่ยิงไก่ ฮึดนี่ M16 ครับ M16 นะ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวขอไปหากันเอาเองนะครับ บ๊ายบาย